ไปดิเนาะเอนี้ออกมาล่าเก่าเนาะมันยงนิงนกกินกนกไฮนาต้นนกไฮเนาะนกน้อยลายลายว่ะนกหอนนกอ้อยนกะลายเนาะนก,นกใ่ก็เข้าอยู่เนาะแต่ว่ามันลมแหงบเหินติดตามไปนํากันเนาะว่าจะได้ยิงลายบ่เสียดายเนาะขันมาแต่จะเศร้าดี่นกใ,นในกยลายนี่บูมีนก ลมกระแหงตอนเศร้าลมกอแหงน่าจะคากคันมาแต่เศร้าโอเคเนาะติดตามไปํำกันว่าจะได้จากตัว cho lục Lục cho lục đi Thuộc lắm Hãy bằng à. อู้ยถึงงาเด็ดแท้น่าจะลุกตรงนี้กับทลาย Từ này tục đấy tục lắm Được <laughs> บ่เข้าหวดเนาะกระจอนน่ะนี่บ่คอทําและมื้อนี้ไห้น้องก็ไปยิงปลาตัวนึงตัวใหญ่บ่ได้อันนี้ก็ลักดังไฟเนาะปิงนกเอาน้อยนี้ก็ได้ยิงนะเออแว่าตัวเดียว่หัววานิกันก็ได้ตัวเดียวเนาะตัวเดียวขึ้นมี3บาทเนาะ มีสามมีนกมีนกหอนนี่ขันมือให้ม้วนบวอตัวเลยโบอกขาเก็บนเสรุปมันนีนกมันนีนะโอ้ผมมุนบ่สรุปหัวสั้นแน่นผมมุนเนาะมัวสั้นมมุนไปลยถืคจได้ถือคะปเออถือคมม้นอ๋อลูกลูกยังเสียดอยู่นะ ตกกลก็ตัวตันตกครางกับไกนอนกดำตัวนี้ลงเอาอยู่หยวตกตัวนี้ตกกันจะเตัวนึงลกคูนรีบ้อยแล้วลกดำพี่นกหอนนี่ยังมันดีโบกงาโบกดียลย กก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 1 6 7 8 0 1 7 8 9 1 2 8 1 2 3 9 1 2 3 5 6 7 0 1 2 4 8 1 2 5 9 1 2 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 3 3 2 สามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจมแปด้าสี่สิบเ็ดสี่สองสามสี่สี่ห้าบมีเดหกสี่เจ็ดปดสีเก้าเอต้หันเอปนนั๊บเนาะนี่เนาะผลงานบูนี่เน,น,ะนานนนะโอบางไห ในห้าสิบตัวเนาะคาดว่ามาแต่เช้าๆนี่โอ้มวนมาหอดนี้ก็ประมาณสิบสองโมงแล้วเนาะมาแต่เช้าเลยยิงหมดมืออาจจะได้เป็นเป็นร้อยเนาะค่นเช้านกจะเข้าหลายกว่วนกจะลกเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวเสียลายตัวอยู่นะเสียสามสี่ตัวน,วน,นกจะลกเขียเนาะคลัมละ สิได้ออกงาน,น,นกลับระบันนี้มีโอกาสไม่หรือจีหลาะยิงไม่เนาะสิได้ตัวนี้เนาะเข้าเวียกก่อนครับบุเข้าเวียกนอนคืนนึงแล้วยิงต้นเศร้านี่เม้นมวนโก็หอกบุเข้าลายนะโกโ็หอกลมพวดแล้วมันบุเข้า